ครับวันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2565 นะครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเหล่าเสือโก้ก นำโดยท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับ ท่านธีรวัฒน์วีรพันธ์ แล้วก็ทีมคณะเจ้าที่ได้เตรียมของจะไปบริจาคที่บ้านหนองแปนหมู่ 9อำเภอนาเยียนะครับ จุดที่ 1 วันพรุ่งนี้วันที่ 18 นะครับ ส่วนวันที่ 19 เราจะไปที่บ้านท่ากกแห่อำเภอเมืองนะครับ เราก็ได้เตรียม ของส่วนใหญ่เป็นอาหารการกินของแห้งนะครับ มีไข่มีมาม่าปลากระป๋องยานะครับ ยอดบริจาคที่โอนมาสมทบ 14,200 บาท แล้วก็ยอด ของบริจาคตามรายละเอียดที่ผมส่งขึ้นในกลุ่มไลน์แล้วก็ ในรายละเอียดที่แจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับ ครับวันพรุ่งนี้จะไปบริจาคที่จุด อำเภอนาเยียก่อนนะครับ ครับต้องขอขอบคุณทีมคณะเจ้าที่ที่ได้แพ็คของนะครับในวันนี้ครับ ครับสวัสดีครับ